ปิดไฟลง แล้วฟังเสียงลมหายใจของคุณเอง ค่ำคืนนี้เราจะเดินย้อนเวลาไปยังตรอกมืดของลอนดอน ย่านไวท์ชาเพล ปีที่ผู้คนเรียกกันว่า Autumn of Terror ฤดูใบไม้ร่วงของความหวาดผวา นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าซ้ำแต่เป็นการสำรวจอีกด้านของเงา ภาพแรก ภูมิศาสตร์ของความกลัว ถ้าคุณยืนอยู่กลางตรอกบักสโรในยามรุ่งสาง หมอกหนาเหมือนใยผ้าขาวคลุมถนนหิน ไฟแก๊สสั่นระริก ลมพัดเศษกระดาษปลิวไล่ตามเงา เสียงรองเท้าหนังห่างไกลเสียดสีหิน หรือเป็นเพียงหัวใจคุณ คดีของ Jack the Ripper ไม่ได้เกิดในความว่างเปล่า แต่วางร่างไว้ตามเส้นทางที่กดทับชุมชนยากจน ตรอกคับแคบ ช่องไฟมืด และความเร่งรีบของเมืองใหญ่ คือพันธมิตรที่ดีที่สุดของฆาตกร ลองจินตนาการแผนที่ที่ไม่ใช่ถนน แต่เป็นจังหวะชีวิต ตลาดเช้าคึกคัก โรงสุราเปิดยาวตลอดคืน บ้านเช่าคับแน่น จุดเหล่านี้เชื่อมกันเหมือนเส้นด้ายดำ ถ้าเราตามเส้นนั้น เราจะเห็นรูปทรงของความเงียบที่เลือกซ่อนตัว ภาพที่สอง จดหมาย เสียงที่พยายามยึดครองเรื่องเล่า เรียนท่านผู้กำกับ Dear Boss จากนรก ซองจดหมายเปื้อนหมึก กลายเป็นเวทีให้ใครสักคนประกาศตัว แต่คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครเขียน แต่อยู่ที่ว่า ใครได้อำนาจจากการเขียน เมื่อพาดหัวหนังสือพิมพ์เริ่มเรียกชื่อริปเปอร์ เมืองทั้งเมืองก็ถูกปั้นให้กลายเป็นโรงละคร บทบาทของฆาตกรคือภูตเงา แต่ผู้ชมคือพวกเรา ลองฟังจดหมายอีกทีด้วยหูของเหยื่อ มันคือการช่วงชิงพื้นที่เล่าเรื่อง เพื่อให้ชื่อของเขาดังกลบชื่อของเธอ ในห้องข่าวคละคลุ้นกลิ่นหมึก พยางค์คำว่าริปเปอร์ลุกไหม้สว่างกว่าแสงหัวข่าว ภาพที่สามเงาของเหยื่อ เสียงที่ถูกทำให้เบา ช่วงวินาทีที่คุณได้ยินชื่อ แมรี่แอนนิโคลส์ แอนนี่แชปแมน เอลิซาเบธสไตรท์ แคทเธอรีนเอโดส และแมรี่เจนเคลลี่ อย่าเพิ่งจดจำเธอด้วยฉายา จงจำด้วยลมหายใจ งานที่ยังไม่จบ ความหนาวที่กัดกระดูก และเพื่อนที่หายไปเทียคน ถ้าความกลัวมีกลิ่น มันคงเป็นกลิ่นควันไฟผสมฝนค้างคืนในผ้าคลุมเก่า ลองให้เรื่องเล่าเริ่มจากเธอ ไม่ใช่เขา ให้ค่ำคืนหนึ่งคืนของเธอเป็นฉากเปิด ให้การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ เป็นจุดหักหมุน เพราะทุกคดีอาชญากรรมคือเรื่องราวของมนุษย์ ก่อนจะเป็นตำนานของปีศาจ ภาพที่ สี่ มีดผ่าตัดของศตวรรษที่ สิบเก้า และดวงตาเอ็กซเรย์ของปัจจุบัน ถ้าเราเปลี่ยนตะเกียงแก๊สเป็นแสงสว่างจากห้องแลบ สำนวนว่าพบไม่พบในรายงานเมื่อวาน อาจกลายเป็นพบบางอย่างในวันนี้ ร่องรอยที่ถูกล้างด้วยฝน อาจยังติดอยู่ในรอยตะเข็บกระเป๋า เข็มทิศของนิติเวชศาสตร์สมัยใหม่ ชี้ไปที่คำถามใหม่ ไม่ใช่แค่ว่า ใครคือเขา แต่คือระบบแบบไหนทำให้เขามองไม่เห็น เพราะฆาตกรไม่ใช่ปีศาจที่โผล่มาจากหมอก เขาเป็นผลผลิตของเมืองที่หายใจแรงเกินไป ของตรอกแคบที่คนแน่นเกินไป ของสังคมที่เชื่อในชื่อเสียงมากกว่าชื่อคน ภาพที่ ห้า ตัวตนที่แตกออก หน้ากากหลายใบ ลองวางกระจกเงาห้าใบเรียงกัน บานหนึ่งสะท้อนชายธรรมดาในเสื้อคลุมยาว อีกบานสะท้อนศัลยภัณฑ์มือแข็งนิ่ง บานถัดไปแสดงนักข่าวที่เติมไฟให้เรื่อง บานที่สี่คือความกลัวที่ถือปากกา บานสุดท้ายสะท้อนผู้ฟัง คุณ ที่กำลังก่อรูปตำนานในหัวใจ บางทีริปเปอร์ไม่ได้มีตัวตนเดียว แต่เป็นการทับซ้อนของความอยากรู้หลักเห็น พาดหัวราคาถูก และโครงสร้างเมืองที่ตัดคนออกจากแสง และในความทับซ้อนนั้นมีพื้นที่ว่างเล็กๆ ให้เงาซ่อนตัวได้เสมอ บทสรุป วิธีมองเงาให้เห็นขอบ ถ้าคุณถามว่าเรื่องนี้สอนอะไร คำตอบอาจอยู่ที่วิธีเราฟัง เมื่อเราหรี่เสียงของฆาตกรในตำนานลงเพียงเล็กน้อย เสียงของเมืองจะดังขึ้น เสียงรองเท้า เสียงตลาด เสียงประตูที่ปิดไม่สนิท และเสียงของผู้หญิงห้าคน ที่เราไม่ควรให้ชื่อของพวกเธอจมหายในหมอก ค่ำคืนนี้ เมื่อคุณปิดไฟ ลองจินตนาการแผนที่ของไวท์ชาเพลอีกครั้ง แล้ววางหมุดสีแดงไว้ไม่ใช่ตรงจุดเกิดเหตุ แต่ตรงบ้านของเธอแต่ละคน บางทีความลับของเงาอาจไม่ได้ซ่อนอยู่ในตรอก แต่อยู่ในวิธีเราตั้งคำถามกับเรื่องเล่า นี่คือความลับในเครื่องหมาย ตอนพิเศษ คุณกำลังฟังเรื่องราวของเงา ที่เราเลือกมองด้วยแสงใหม่ พบกันตอนหน้ากับสืบลับจับคดี